สวัสดีครับ Red Bull ออกมาใหม่ ก็เลยไปเอามาลอง เขาออกมาใหม่ 2 ตัวครับผมตอนมันมี 2 ตัวนี้ สีเขียวกับสีออกแดงๆส้มๆนะ เดี๋ยววันนี้เอาสีอะไรมาลองดี เอาสักสีเอาสีแดงแล้วกัน สีเขียววางไว้นี่ ไม่ลองสีเขียววันนี้เอามา2กระป๋องแต่จะลองสีเดียว สีแดงนี่เป็น Red Bull Red Bull ปกติเขาจะมาเป็น ไอสีน้ำเงินน่ะเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง Energy Drink ใช่ไหมที่ขายกันอยู่กระป๋องละ60 บาท อันนี้เขาออกมาใหม่เป็นอีกตัวหนึ่ง เป็นอะไรอ่ะเป็น soda Energy Drink เหมือนกัน2ป๋องนี่คือ สีเป็น soda Energy Drink แล้วก็ ไม่มีน้ำตาลเนี่ยไม่มีน้ำตาล แต่รสสองกระป๋องสีเขียวนี่เป็น Apple Muscat Grape Flavor ส่วนสีแดงนี่เป็น Grapefruit Pineapple Flavor จึ๊ดเดี๋ยว มีภาษาไทยด้วยนี่ว่า นี่สีเขียวนี่อะไรเนี่ย อุ้ย เห็นชัดไหม สีเขียวนี่ กลิ่นแอปเปิ้ล องุ่นมัสกัต ส่วนสีแดงนี่กลิ่นเกรปฟรุตสับปะรดนี่ เราก็เอาสีแดงมาลองดีกว่า สีเขียวถ้าคุณอยากลองคุณก็ไปซื้อมาลองเองแล้วกัน มันมีสรรพคุณอะไรบ้างนี่เดี๋ยวดูก่อน นี่ เห็นไหม เขาเขียนว่าเครื่องดื่มผสมคาเฟอีน soda กลิ่นเกรปฟรุต เห็นชัดไหม กลิ่นเกรปฟรุตสับปะรดตาเรดบูลนี่ อันนี้มันไขมันไม่มี โปรตีนไม่มี อะไรวะคาร์โบไฮเดรตทั้งหมด3กรัม น้ำตาล0โซเดียม180มิลลิกรัมโอ้ตัวมันเล็กจังเลยใส่แว่นยังมองไม่ค่อยจะเห็น ช่างมันเถอะ ปึ๊บมันคงกินแล้วมันคงจะคึกมั้งอะเนาะนี่ คำเตือน เครื่องดื่ม นี่ห้ามดื่มเกินวันละ2กระป๋องเพราะว่ามันเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง เด็กและสตรีมีครรภ์ก็ไม่ควรดื่มนะ ไม่ควรดื่มเลยล่ะ อันนี้ มีขายแต่ในเซเว่นเท่านั้นนะ ที่อื่นไม่มีขายเพราะผมก็ตอนแรกไม่ตั้งใจไปดูหรอกจะกินยี่ห้ออื่น พอเห็นไอ้นี่มันตั้งอยู่แปลกแปลกดีก็เลยเอามาลอง อันนี้เขาละขายราคากระป๋องละ20 บาทนะ ความจุเท่าไหร่วะ250มิลลิลิตรในหนึ่งกระป๋อง มาลองดูซิว่ามันจะอร่อยไหม ถ้า soda มันต้องซ่าแน่ๆ แต่กระป๋องสีมันสวย แล้วก็ราคาไม่สูง ปึ๊บ น่าจะหอมอยู่นะ โอ้ กลิ่นหอมดิ กลิ่นหอม กลิ่นหอมแบบสับปะรดอ่อนๆอ่ะ น่าจะอร่อย สีอะไรอ่ะ สีออก เนี่ย จะเป็นสีอะไรวะ ออกชมพูชมพูทับทิมหน่อย สีสวยน่าดื่มเนี่ย สีคล้ายๆสีลิ้นจี่อ่ะ ไม่หวานมากนะ มีความหวานหอม ไอ้กลิ่นเกรปฟรุตสับปะรดเนี่ยแบบ มันคงจะผสมกันนะ มันก็เลยเนี่ยมันมาเป็นรสชาติของมัน จะบอกว่ามันเหมือนสับปะรดเลยมันก็ไม่เชิง เพราะมันก็มีความเป็นสับปะรดนิดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่โดยรวมแล้ว รสชาติถือว่าโอเค ไม่หวานมาก คือถ้าเอาไปผสมน้ำแข็งเนี่ย ผมว่ามันจะจืดไปเลยนะ กินก็ต้องกินแบบ สดๆอย่างเงี้ย อร่อยดี ไม่เสียดาย ไม่เสียดายตังค์ 20 บาท โอเค วันนี้แค่นี้ก่อน ใครสนใจไปหาซื้อได้ครับ มีตั้งอยู่ในตู้แช่ของเซเว่น วันนี้แค่นี้ สวัสดีครับผม